มาดูหัวข้อระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุดนะครับ ก็หลักการกันเลยนะครับ ระยะห่างระหว่างเส้นตรงนะครับ เส้นตรงมีสมการเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์กับจุด เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง นะครับ จะสามารถหาได้จากสูตรนี้เลยนะครับ d เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ a คูณ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก b คูณ วาย หนึ่ง บวก c ส่วนด้วย square root ของ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะครับ โอเคนะ การที่จะหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุดได้โดยใช้สูตรนี้นะครับ เส้นตรงที่จะเอามาหาระยะห่างนั้นต้องจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปก่อนนะครับ ย้ำว่าต้องอยู่ในรูป ax บวก by เอ่อ by บวก c เท่ากับศูนย์ก่อนนะครับ โอเค มาดูตัวอย่างเลย จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงที่มีสมการเป็น หก เอ็กซ์ ลบ แปด วาย บวก สี่ เท่ากับศูนย์กับจุด สอง ลบ สาม นะครับ วิธีทำครับ ก็หยิบสูตรมาใช้เลยนะครับ d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก c นะครับ ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ ก็สมการของเส้นตรงอยู่รูปทั่วไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปจัดอะไร ก็หยิบมาใช้ได้เลย โดยที่ a ก็คือหกนะครับ b ตัวที่ติดอยู่กับ y ก็เป็นลบแปดขณะที่ c ก็เป็นสี่ x หนึ่งก็เป็นสองเอ่อ y หนึ่งก็เป็นลบสามนะครับ หยิบมาแทนเลยปุ๊บก็ได้ตามนี้นะครับ ที่เหลือก็คิดเลขแหละครับเอ่อทำอะไรได้บ้างหกคูณสองก็สิบสองนะครับ อะไรเนี่ยลบแปดคูณด้วยสามนะครับ เอาเครื่องหมายด้วยเลยนะครับลบแปดคูณด้วยลบสามก็เป็นบวกยี่สิบสี่เนาะแปด สาม ยี่สิบสี่แล้วก็มาบวกสี่ขณะที่หกยกกำลังสองก็ได้สามสิบหกลบแปดยกกำลังสองก็ได้หกสิบสี่ก็คิดเลขกันต่ออีกละนะครับ ก็จะได้ข้างบนบวกกันได้เท่าไหร่เนี่ย ข้างบนเอ่อช่างมันเถอะก็ตามนี้แหละนะครับ คิดออกมาแล้วได้ค่าสมมูลของ สี่สิบ ส่วนด้วย square root ของ หนึ่งร้อย นะครับ square root ไม่ใช่ค่าสมมูลของ สี่สิบ ค่าสมมูลของ สี่สิบ ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ สี่สิบ เนาะนะครับ ขณะที่ square root หนึ่งร้อย ก็ได้ สิบ นะครับ ก็เป็น สี่สิบ ส่วนด้วย สิบ คิดเลขออกมาสุดท้ายก็จะได้เท่ากับ สี่ นะครับ ดังนั้นระยะห่างระหว่างเส้นตรงที่มีสมการตามนี้นะครับ กับจุดที่กำหนดให้เนี่ยก็มีระยะห่างเท่ากับ สี่ หน่วยนะครับ เป็นคำตอบเรียบร้อย แทนค่าในสูตรธรรมดานะครับ ตัวอย่างต่อมาครับ จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงที่มีสมการเป็น สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย บวก ห้า เท่ากับ ศูนย์ กับจุด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็ สูตรเลยนะครับ d เท่ากับนี่แหละนะครับจำสูตรให้ได้ก็โอเคละนะครับ สมการนี้อยู่ในรูปทั่วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ a ก็คือสาม b ก็คือสี่ c ก็คือห้า x หนึ่งเป็นศูนย์ y หนึ่งเป็นศูนย์นะครับแทนค่าลงไป นะครับ แทนค่าลงไปโอ้ก็ง่ายเลยเนาะเนี่ยนะครับอันนี้ก็ศูนย์นี่ก็ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะครับขณะที่ข้างล่าง ก็สามกำลังสองก็เป็น เอ่อเก้า สี่ยกกำลังสองก็เป็นสิบหกนะครับข้างบนก็ได้ค่า ค่าสมบูรณ์ของห้านะข้างล่างก็เป็น square root ยี่สิบห้านะครับ square root ยี่สิบห้าถอดออกได้ห้านะค่าสมบูรณ์ของห้าก็ได้ห้านะครับก็เป็นห้าส่วนห้าก็เท่ากับ หนึ่งนะครับดังนั้นระยะห่างระหว่างเส้นตรง สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย บวก ห้า เท่ากับศูนย์กับจุดศูนย์ศูนย์ก็ มีค่าหรือมีระยะห่างเท่ากับหนึ่งหน่วยนั่นเองนะครับเสร็จเรียบร้อยสำหรับหัวข้อระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุดนะครับ